ยกแบบนี้โอ้โห โอ้โหครับ <laughs> ปลาไทยบินได้จริงๆครับกับคันนี้นะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนาๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับ กับคอนเซปต์นะ ถ้าเหนือเมฆรู้โลกต้องรู้นะครับ ก็วันนี้นะฮะผมมีคอนเทนต์ที่ผมอยากทำมานานแล้วนะครับ นั่นก็คือคอนเทนต์ปลาบินนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากนะฮะผมได้ไปดูคลิปเมืองนอกคลิปหนึ่งนะที่เขาวัดปลานะครับ แล้วก็บินเข้าสวิงเลยนะครับ ผมว่ามันมีข้อดีนะครับกับการ ใช้กับบ่อเหมาบ้านเรานะครับ ผมก็เลยจะมาลองทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ข้อดีที่ผมมองเนี่ยก็คือข้อ1นะครับ มันสามารถเก็บปลาได้ไวนะฮะในชั่วโมงน้ำเดือดนะวัดทีเดียวเข้าสวิงเลยนะครับ ก็ ข้อดีข้อที่2นะฮะก็คือ เวลาเราวัดปลาเนี่ยแล้วขึ้นจากน้ำได้รวดเร็วเนี่ยทำให้ปลาไม่แตกฝูงนะครับทำให้ปลาที่เข้าฝูงอยู่รวมๆอยู่เนี่ยมันไม่แตกฝูงนะถ้าเราเก็บปลาช้าเนี่ยปลาวิ่งซ้ายวิ่งขวาเนี่ยอาจจะทำให้ปลามันแตกฝูงได้นะครับ ข้อดีข้อที่3ก็คือ เป็นการไม่รบกวนนักกีฬาด้านข้างด้วยนะครับ เวลาเราใช้คันเบ็ดอ่อนๆเนี่ยปลาวิ่งซ้ายวิ่งขวาเนี่ยบางทีมันไปกวนนักกีฬาด้านข้างนะครับ ก็ผมว่าคอนเทนต์ปลาบินเนี่ยมันเหมาะสำหรับบ่อเหมาบ้านเรามากๆนะครับ มันสามารถเก็บปลาได้ไวนะ อย่างเช่น ปลาบ่อเหมาบ้านเราเนี่ยชั่วโมงน้ำเดือดน่ะส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ครึ่งชั่วโมงหรือว่า1ชั่วโมงนะครับถ้าเป็นปลาน้ำแรกนะ ก็ถ้าเราเก็บปลาได้ไวเนี่ยโอกาสที่เราจะได้จำนวนตัวปลาเยอะๆเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับ วันนี้ผมก็เลย จะมาทำคอนเทนต์ปลาบินให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ผมได้ไปซื้อคันเบ็ดนะฮะจากแอปหนึ่งนะครับแอปขายดีแอปหนึ่งนะ ซึ่งเขาโฆษณาว่าเป็นคันระดับ 5H นะ แล้วเขาก็เขียนต่อท้ายว่าอยากเห็นปลาไทยบินได้นะครับ วันนี้ผมก็เลย จัดมาเลยนะฮะ จัดมาเลยนะ เป็นคันใหม่นะระดับ 5H นะ ก็ไม่บอกยี่ห้อแล้วกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจ ก็เดี๋ยวติดต่อหลังไมค์มาก็แล้วกันนะครับ ก็ซื้อมาใหม่ๆเลยนะฮะปลายไหมยังไม่ได้มัดเลยนะครับเนี่ยยังไม่ได้มัดปลายไหมนะนี่ตัวนี้นะครับ สดๆซิงๆครับ ของเพิ่งมาถึงเมื่อวานนะ วันนี้ก็เลยจะมาทำคอนเทนต์ปลาบินให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาผูกปลายไหมกันก่อนเนาะก็ปลายไหมนะผมผูกง่ายๆนะครับเป็นเงื่อนตายนะผูกรอบเดียวฮะผูกง่ายๆครับ ยังไงก็อยู่นะ ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวมารอรับชมครับว่าคันที่ผมได้มาเนี่ยมันจะสามารถทำให้ปลาไทยบินได้อย่างที่เขาโฆษณาหรือเปล่านะครับก็ วันนี้นะฮะเราอยู่กันที่บ่อตกปลาชมวิวดอยนะครับวันนี้ก็เป็นบ่อแข่งนะบ่อแข่งเพราะว่าผมจะมา test คันนี้ด้วยว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับก็ก่อนอื่นนะฮะก็ต้องฝากสินค้าของทางช่องไว้ก่อนเลยนะครับก็สินค้าของทางช่องก็จะมีตัวเหยื่อนะครับตัวเหยื่อก็จะมี ไฮเกรดเหนือเมฆนะฮะแล้วก็ หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะครับแล้วก็จะมีตัวชิ้นเกี่ยวนะฮะชิ้นเกี่ยวเหนือเมฆนะผสมเป็นหัวเชื้อผงแดงเหนือเมฆผสมกับกลูเตนนะตัวนี้ใช้เป็นชิ้นเกี่ยวนะครับแล้วก็สินค้าอีกตัวหนึ่งนะฮะก็จะเป็นทุ่นนะฮะทุ่นในลักษณะงานของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะฮะก็จะมีทุ่นชุด3ดอกนะฮะเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์1เป็นงานไร้สารนะครับเบอร์2เบอร์3ก็เป็นงานที่สามารถตั้งตกได้ทุกลักษณะงานนะครับที่ผมเคยลงไว้ในช่องเหนือเมฆฟิชชิ่งนะก็จะมีหางกลวงและหางตันนะครับแล้วก็จะมีทุ่นบอลลูนวิ่งได้ในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะตัวนี้เหมาะสำหรับการตกระยะไกลนะฮะหมายธรรมชาตินะฮะหมายน้ำลึกนะก็ใช้ได้ดีนะครับแล้วก็จะมีลักษณะงานทุ่นลอยนะครับ ทุ่นลอยบอลลูนนะครับก็สินค้าของทางช่องก็จะมีประมาณนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้านะฮะก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะฮะทางเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งได้เลยนะครับก็อย่างที่ว่านะฮะการทำ YouTube นะฮะช่องของผมเป็นช่องเล็กๆนะครับก็รายได้จาก YouTube ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะฮะการขายสินค้าก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะทำให้ช่องของผมได้เดินทางไปต่อได้ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆอุดหนุนสินค้าของทางช่องไว้ด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันนี้จะทำให้ปลาไทยบินได้หรือเปล่านะครับครับผมเดี๋ยวเรามาขึ้นชุดใส่หน้ากันก่อนนะครับก็เทคนิคที่ผมจะใช้นะครับ ในการทำคอนเทนต์ปลาบินนะผมจะใช้เป็นเทคนิคชุดใส่หน้า balance แตะนะครับก็ถามกันเข้ามาเยอะเหลือเกินนะฮะในช่องนะว่าเวลาผมไปบ่อเหมาเนี่ยชุดใส่หน้าแรกที่ผมใช้เนี่ยผมใช้แบบไหนนะฮะนั่นก็คือผมจะใช้แบบเทคนิค balance แตะเป็นอันดับแรกนะครับที่เหลือก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หน้างานเอานะครับว่าจะตกแบบไหนนะฮะก็สังเกตจากนักกีฬาด้านข้างเอานะฮะเวลาเราตก balance แตะนะแล้วปลาของเรากินค่อนข้างช้านะแต่นักกีฬาด้านข้างอ่ะตกในลักษณะตัว J หรือว่าไม้ตายเนี่ยเราก็ปรับเปลี่ยนตามเขานะครับส่วนใหญ่ผมจะสังเกตนักกีฬาเอานะครับว่าท่านไหนปลากินดีๆเนี่ยผมก็จะปรับเปลี่ยนตามนักกีฬาท่านนั้นนะครับก็วิธีการขึ้นชุดใส่หน้าของผมก็มีง่ายๆแค่นี้นะฮะก็วันนี้ตกเป็นแบบ balance แตะนะครับก็ด้วยคันระยะ 5.4 นะครับ วันนี้เนี่ยสาย main หลักผมใช้เป็น 12 ปอนด์เลยนะฮะของไทลินนะก็ วันนี้คอนเทนต์ปลาบินนะก็ใช้สายใหญ่หน่อยนะครับ เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะฮะที่ผมตกชิงหลิวแล้วใช้สายใหญ่นะปกติก็แค่10ปอนด์นะครับใหญ่สุดนะวันนี้ใช้12ไปเลยนะครับ แต่ส่วนชิ่งนะชิ่งผมยังใช้10ปอนด์อยู่นะครับ ใช้10ปอนด์อยู่ชิ่งนะ เพราะว่า ไม่อยากให้มันใหญ่เกินนะครับเดี๋ยวกลัวคันหักนะเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับก็ลักษณะการขึ้นชุดสายหน้านะก็สายจากปลายคันนะฮะ stop line ตัวบน2ตัวนะฮะที่เสียบทุ่นนะครับแล้วก็ stop line ปิด2ตัวนะขึ้นเหมือนทุกคลิปนะครับแล้วก็จะมี ท่อพันตะกั่วนะครับมี stop line บนล่างนะฮะปิดบนล่างนะแล้วก็ลูกหมุนเบอร์เล็กสุด 3S นะครับชิ่งหน้าวันนี้ใช้อยู่ประมาณ30เซนนะครับ10ปอนด์นะสาย main หลัก12ปอนด์นะฮะสาย ชิ่ง10ปอนด์นะครับแต่ขอใช้เบอร์3นะครับเบอร์3นะ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนทุ่นวันนี้ผมจะใช้เป็น ตกระยะไกลฮะทุ่นเป็นลักษณะทุ่นบอลลูนวิ่งได้นะในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะฮะตัวนี้นะทุ่นวิ่งได้ก็เสียบเข้าไปเลยนะฮะวันนี้ก็ ตั้งแบบ balance แตะนะครับ ก็ วันนี้จะตั้งไว้ที่กลางทุ่นนะเม็ดวิ่งอยู่กลางทุ่นนะตั้งตรงนี้แล้วฮะตกตรงนี้นะครับ ก็วิธีการ ตั้งทุ่นนะก็คือขั้นตอนที่1นะครับ balance แตะนะขั้นตอนที่1ก็ชั่งทุ่นกับตัวตะกั่วนะฮะใส่ทุกอย่างเลยนะครับขั้นตอนที่2ก็คือหาระดับน้ำจุดตกนะครับแค่นี้ก็สามารถตกจริงได้เลยนะฮะวิธีการตั้งทุ่นโดยละเอียดเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในช่อง เหนือเมฆฟิชชิ่งได้เลยนะครับมีวิธีการตั้งตกอยู่หลากหลายรูปแบบนะฮะก็เข้าไปดูได้นะครับ ก็วันนี้จะไม่ลงลึกรายละเอียดวิธีการตั้งทุ่นนะครับก็จะตกให้ดูเลยนะฮะว่าเทคนิคปลาบินเนี่ยจะทำได้ไหมนะฮะกับคันที่ผมสั่งมานะฮะคันในระดับ 5H นะ ก็เดี๋ยวตั้งทุ่นกันก่อนครับ เสร็จคันเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อกันก่อนครับ ก็วันนี้ ตัวนี้จะใช้เป็นเหยื่อหลักนะฮะในการอ่อยนะก็ผสมไม่เยอะฮะสักครึ่งซองก็พอนะ ครึ่งซองนะครับ หัวเชื้อชิป1กำมือครับ ใส่เข้าไปเลย คนให้เข้ากันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหยื่อหลัก ในการอ่อยนะตีเป็นผงนะครับตัวนี้นะ เขย่าครับ คนนะครับอย่านวดนะ อย่านวดนะครับ ถ้านวดแล้วเหนียวนะ นิดนึงนะครับให้เป็นผง นิ่มๆให้แตกตัวไวๆนะครับตัวนี้เป็นตัวที่เรียกฝูงปลาให้เข้าฝูงนะครับ ประมาณนี้ครับเป็นผงแบบนี้นะครับเราจะใช้เป็นตัว จับจีบนะเป็นตัวเหยื่อหลักในการอ่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับพักไว้ก่อนนะเสร็จปุ๊บเราจะมาผสมชิ้นเกี่ยวนะครับ ชิ้นเกี่ยวนี่ก็เป็นชิ้นเกี่ยวหัวเชื้อแดงเหนือเมฆนะฮะผสมกับกุเต้นนะครับ หมดซองเลย ตัวนี้ค่อยๆใส่น้ำนะครับเพื่อนๆเราจะทำเป็นตัวนวดนิ่มนะ เหยื่อนวดนิ่มนะค่อยๆใส่น้ำนะครับ ค่อยๆคนนะ ค่อยๆคนนะครับ ตัวกลูเตนก็จะทำหน้าที่นะครับ สร้างความเหนียวนะครับให้ตัวเหยื่อนะให้จับตัวตะขอได้ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปิดเกมนะครับเนี่ยมีความเหนียวแล้ว ต้องพักไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับให้กลูเตนมันทำงานนะครับให้กลูเตนมันทำงานนะนิดนึง เละๆหน่อยนะ ประมาณนี้เดี๋ยวพักไว้สัก แป๊บหนึ่งนะครับให้กลูเตนมัน แตกตัวทำงานแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะใช้ได้ละประมาณนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งประมาณสัก5 นาทีนะครับประมาณ5 นาทีนะ ตัวกลูเตนก็จะทำงานนะครับ ตอนนี้เหยื่อเซตตัวได้ค่อนข้างดีแล้วครับ ก็ วิธีการเกี่ยวเหยื่อนะฮะก็บิดตัวชิ้นเกี่ยวมานิดนึงนะครับประมาณ ปลายนิ้วก้อยนะประมาณแบบนี้นะก็ใส่ไว้ตรงตัวตะขอเลยนะครับ ใส่ในลักษณะนวดนิ่มนะส่วนใหญ่ผมจะชอบใส่ในลักษณะนวดนิ่มนะผมไม่ชอบลูดนะครับชอบใส่แบบเนี้ย แล้วก็ เอาตัวเหยื่อหลักนะฮะมาวางบนมือนะฮะกดนิดนึงนะฮะแล้วก็กำเลยครับปุ๊บ บิดตูดนิดนึงประมาณนี้ฮะไม่ต้องแน่นมากนะ แบบนี้ฮะ เวลามันตกถึงน้ำปุ๊บเนี่ยตัวนี้ก็จะแตกตัวนะพอแตกตัวปุ๊บ ลงไปกองพื้นนะฮะตัวชิ้นเกี่ยวเราก็จะอยู่ในลักษณะแตะแบบนี้นะครับเวลาปลามันเข้ามากินเนี่ยตัวนี้มันจะละลายนะเป็นผงนะ ปลาก็จะเข้ามากินตัวชิ้นเกี่ยวแบบนี้นะครับส่วนตัวชิ้นเกี่ยวเนี่ยบางทีผมก็ใช้เป็นขนมปังบ้างนะเกี่ยวชิ้นเล็กๆนะขนมปังหรือว่าใช้เหยื่อหลักเนี่ยผสมน้ำนวดนิ่มเลยนะครับบางทีนะก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วแต่สถานการณ์หน้างานนะว่าปลามันกินในลักษณะแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า วันนี้ ปลาไทยจะบินได้หรือเปล่านะครับ โยนลงไปเลย จุดที่เราตั้งระดับน้ำเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะในการตกปลาบินนะฮะนั่นก็คือ สวิงนะขาดไม่ได้นะครับ สวิงนะเตรียมสวิงไว้เลยนะ ถ้าปลากินก็รอรับได้เลยนะครับ มาดูกันครับว่าคันนี้จะทำให้ปลาไทยบินได้หรือเปล่านะ ลองดูกัน รอนะ balance แตะก็รอลักษณะทุ่นจมนะครับตอกจมวัดได้เลยนะครับ นี่ครับปลาบิน บินครับแต่ไม่เข้าสวิง โอ้บินแล้วครับบินแล้วครับโอ้โหบินได้จริงๆครับเพื่อนๆแต่ไม่เข้าสวิงนะมือไม่แม่นครับโอ้โหดูครับปลานิลครับ นี่ครับเต็มปากครับเห็นไหมวัดทีเดียวครับขึ้นน้ำเลยนะครับโอ้ถือว่า ใช้ได้ครับคันนี้เดี๋ยวลองอีกทีเดี๋ยวลองอีกที เมื่อกี้บินไม่เข้าสวิงนะครับ อ่ะลองอีกทีสิ เอาลองกันอีกทีครับ เมื่อกี้ปลาบินแล้วนะครับ แต่บินไม่เข้าสวิงนะ <laughs> มือไม่แม่นครับเดี๋ยวขออีกทีครับขออีกทีขออีกที เป็นคอนเทนต์ที่สนุกนะครับ วัดปลาบินนะ วัดทีเดียวบินนะครับ อ้าวทีสิ มาดูกันว่ามันจะบินได้จริงหรือเปล่านะฮะคันระดับ 5H นะ เตรียมสวิงไว้ก่อนฮะ รอรับนะ โอ้ยอุ้ยบินครับข้ามครับ ข้ามเลยครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ บินข้ามเลยครับโอ้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ข้ามสวิงไปเลยครับ ปลาบินครับปลาบิน นี่ก็ไม่รอดจบ น็อกอย่างไวครับ ปึ๊บเดียวครับขึ้นน้ำเลยครับปลานิลไซส์สวยๆนะ ปลาไทยบินได้ครับ โอ้โหครับ <laughs> ปลาไทยบินได้จริงๆครับกับคันนี้นะ สวยงามครับปลานิลครับ โอ้โหไซส์สวยๆนะ <laughs> บินได้จริงครับเพื่อนๆ สุดยอดครับ ครับผมสรุปผลวันนี้นะฮะกับการ test คันนะครับในระดับความแข็ง 5H นะฮะวันนี้นะครับ ปลาไทยบินได้จริงๆครับเพื่อนๆโอ้โหคันนี้นี่ผมรู้สึกว่ารักเลยนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเคยใช้คันที่มีระดับความแข็งระดับ 5H เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับก็ถือว่าคันนี้เนี่ยเหมาะกับ บ่อเหมา แล้วก็หมายธรรมชาตินะฮะที่ต้องการน็อกปลาไวๆนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะฮะข้อดีของการน็อกปลาไวนะฮะก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเราไปบ่อเหมานะชั่วโมงน้ำเดือดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ครึ่งชั่วโมงหรือว่า1ชั่วโมงแรกนะในการตกนะถ้าเราน็อกปลาไวๆนะครับเอาปลาขึ้นน้ำให้ไวเนี่ยโอกาสที่เราจะได้ปลา เยอะๆเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ถ้าเราน็อกปลาไวเนี่ยมันไม่เป็นการทำให้ปลาแตกฝูงนะครับก็ยกปลาให้ลอยจากเหนือน้ำขึ้นมาในสวิงเลยนะครับก็ถือว่าไม่ไปกวนนักกีฬาด้านข้างด้วยนะฮะข้อดีของการตกในแบบฉบับปลาบินเนี่ยผมว่ามันก็มี ข้อดีอยู่นะครับข้อดีอยู่นะก็ส่วนข้อเสียก็คือมันจะต้องใช้สายที่ใหญ่หน่อยนะครับถ้าปลากินค่อนข้างระแวงเนี่ยอาจจะทำให้เราได้ตัวปลาน้อยนะครับเพราะว่าสายที่ผมใช้เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับถ้าปลากินระแวงเนี่ยเรา ควรใช้สายที่มันเล็กลงมาหน่อยนะครับก็ประมาณนี้ก็วันนี้นะฮะก็ถือว่าสุดยอดครับกับคันในความแข็งระดับ 5H นะครับปลาไทยบินได้จริงๆนะฮะถือว่าสอบผ่านนะครับก็ทางช่องนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับนักตกปลาหน้าใหม่ๆไม่มากก็น้อยเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะฮะแล้วก็ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะฮะเพื่อนๆนะฮะสามารถคอมเมนต์เกี่ยวกับปัญหาในการตกปลาหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปในการตกปลาในลักษณะแบบไหนเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะฮะผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะฮะคอมเมนต์ไหนที่เป็นประโยชน์กับนักตกปลาเนี่ยผมจะนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับก็สุดท้ายนี้นะฮะก็ต้องฝากสินค้าของทางช่องไว้อีกรอบนึงนะฮะก็คือไฮเกรดเหนือเมฆนะฮะแล้วก็หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะฮะแล้วก็ยังมีหัวเชื้อผงแดงเหนือเมฆนะฮะแล้วก็ชิ้นเกี่ยวเหนือเมฆนะครับแล้วก็ สินค้าอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นทุ่นนะครับในลักษณะงานของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะฮะทุ่นชุด3ดอกนะครับแล้วก็ทุ่นบอลลูนวิ่งได้นะฮะในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะวันนี้ใช้ตัวทุ่นบอลลูนนะครับแล้วก็ทุ่นลอยนะฮะก็สินค้าของทางช่องก็มีประมาณนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆอุดหนุนสินค้าของทางช่องไว้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะฮะก็ต้องฝากเพื่อนๆนะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะทั้งทางช่องทางใน YouTube Channel แล้วก็ทางเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งไว้ด้วยนะครับทางช่องนะฮะยังมีเทคนิคและวิธีการตกปลาอีกมากมายรอให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ